บ่สบายคือกันอีกอืมอุกอยู่แม่ย่าอีกแล้วก็ไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังเทียนบ่แล้วก็ ดอกไม้ก็เพิ่นว่าว่า น้องเฮ็ดมาทวง จะกินข้าว
เพิ่นเป็นหยังก็
ผูกคอตาย
ผูกคอตาย
โดย
เออ โดยพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพรคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมื้อนี้ทางบ่าวคำก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ อ่าเฮือนของเอ้ยเวียงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ผู้โอ้ หลังคงหลังคา อ่าผ้าบัดที่ว่าเพิ่นปูเป็นหลังคานะพี่น้องเอ้ยมุงเป็นหลังคานะ อ่าเลิกออกเบิดพี่น้องเอ้ยลมพัดบ่ดูว่าจังใดเนาะ สงสัยฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเนาะทางนี้เมื่อคืนนี้นะ อ่าเด้อ มีขาดไปเบิดพี่น้องเอ้ยยังแต่เบื้องที่ว่าใส่สังกะสีเนาะ เออ เพราะว่าฝนตกเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง ทางบ่คำก็ได้อัน อ่ามา เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยมากับทีมงานนั่นแหละเนาะ พากันโค้งมาตั้งทางที่ว่าบ่คำมัน ถ่ายคลิปช่วงนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางที่ว่าเคยเมื่อ แต่เก่านี่ อ่าน้ำ น้ำหลายหั้นนะก็เลยเมื่อบ่ได้ อ่าก็เลยจะเป็นต้องโค้ง เอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่คำสิพาพี่พี่น้องเข้าไป อ่าถามไทยเบิ่งทางเอื้อยเพิ่นก่อน ว่าเป็นจังไดนะอ่าหลังคงหลังคาเนี่ย คืออันเลิกออกในนี่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ พี่น้องเอ้ย นี่นี่เพิ่นเพิ่น พูดโพดีเนาะไปอยู่ไปนอนได้บัดเนี่ยอัน พยางขาดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นมากองไว้อยู่นอกพี่เนาะพี่จีขาดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม เด้อเด้อเนาะเอาเอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นแนมขึ้นก็เห็นเนาะตะเวนบาดนี่ จังได้ชื่อเห็นเป็นได้คือว่าขาดลุกเดียแท้นี่
อันน่ะคืนนี่เนาะลมทั้งลมทั้งฝน
ทั้งลมทั้งฝน
แม่นมาบาทเดียวเลยโอ้ยขาดไปบาทเดียวเลย
อื ม ลึกกว่าเนาะ
ลมแห้งคืนนี่นะ อันน่ะของน้องๆก็จะขาดจะบ่ขาดเออก็บ่ได้ไปเลย
เออเนาะ
<laughs> หาแบบว่าบ่ได้ขาดอยู่เพราะว่า
ลมแน่ฝนแน่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดแน่นหนาอยู่แบบมัน ผู้ชาย
ก็คืออันขาดเบิดเนาะ
โดย
แต่ว่าอัน ของน้องๆนี่ยังบ่ฮู้พี่น้องเลยเดี๋ยวจังหน่อยสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกัน
โดย แม่น
อื
คือว่าเอ้ยไปท้องมึงว่าบ่ได้เป็นหยังอยู่เพราะว่าขาดขาดน้อยนึงเพราะว่า
ม
เป็นผ้าบัดเพิ่นเพิ่นหลายสั้นนะนะ
หลายชั้นบ่
เด้อเอื้อยว่ามีสั้นเดียวซื่อๆนะ ว่าเอื้อยแอมานี่แน่เอื้อยนะ
แบบว่ามันพลอยมันพลอยบ่ได้นะเนาะเบิ่งนี่เนาะ
โดยแบบว่าเฮามุ่งเพิ่งแล้วมันสิพลอยอะนะน้องโดย
อื ม
มันพลอยอะไรว่าแบบถึกได้ถึกลมเนาะ หาเอื้อยแนบอยู่ได้แต่ก็บ่แน่นหนาแล้วเนาะ
บ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราเฮาผู้หญิงเฮ็ดเนาะมันก็บ่อยากคือผู้ชาย
แม่ แต่ว่าคือของน้องๆนี่มีอันไผมาเฮ็ดให้เพิ่น
มีพ่อเพิ่นเฮ็ดให้โดย้
พ่อเพิ่นโอ
มีพ่อเพิ่นเฮ็ดให้นี่มันเอื้อยกับน้องเดือนเฮ็ดแล้วก็บ่อยากแน่นหนาปานใด
แม่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ขาดนี่
โดย
ประมาณจักโมงก็เอื้อยนี่
แปดโมง
แปดโมงแลงนี่บ่
เอื้อยนั่งอยู่จนฮอดสิบเอ็ดโมง
ป๊า
เพราะว่ามันบ่เสาฝนเด้มันก็
ดโตพี่น้องเอ้ย
จับคันจ้องไว้จ้องลูกนอนอยู่นี่ น้องเดือน
อืมไก่สิเข้าเด้อ
กองกันอยู่นี่ น้องเดือนนี่ก็สิน้อย
น้อง อืม
ประสบคนมัน เตโชบัดประสบเมื่อเฮินไปตู้
บ่
โดย
แต่ว่าคืนนี้บ่ได้เปียกเบิดบ่ทางนี้
เปียก
เปียกอยู่
โดยหอทีเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็แบบว่าผ้าห่มเพื่อนนะมาซุ่มมาเบิดเลยนะ
เนาะ
โดย โดย
พลึกว่าดิเพราะว่ายังแต่โทสังกะสีนี่นะพี่น้องเอ้ย
เออ แม่แนว ก็แน่ว่าบ่มีสังกะสีทั้งผู้ใหญ่บ่จันซื้อมาให้บ่มีบอนสนเลย
อืมแต่ว่าสังกะสีนี่นะ บ่ได้ตอกบ่นี่นะ ฮะ
อะ
ตอกเอาจังกะติ
บ่หาแนบไปซื่อๆ
เอาไม้มัดใส่กันซื่อ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ เด้อ
แต่ว่าบ่มีสังกะสีนี่แม่นโอ้
เด้อ
เปียกเบิดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
อ่าแต่ว่าได้เชื่อคือว่าสิเข้าบ้านเป็นจังไดคือว่า
แบบแม่ตู้อันนั้นมื้อพญาติแบบว่า หน้าตาเพิ่นบวมไข้ขึ้นเนาะเด้อแล้วก็เพิ่นบ่เห็นหุ่งน้องเดือนไปซื้อยา
อืม
หยอดตาให้เพิ่นื
อ มก็คือน้องเดือนในเมื่อบ้านพุ่นบ่มื้อนั้น
เด้อ แม่นซื้อยาอยู่เมืองอัศพร
อื
เพิ่นบ่เห็นหุ่งแล้วก็
ม
หน้าตาเพิ่นก็บวมแล้วเพิ่นแบบมีอาการเมื่อยอะไรล่ะ อันแบบเมื่อยหันใจฝืดนำนะโดย
อื ม
แบบ พยาธิประจำตัวของเพิ่นแหละ
แม่นพี่น้องเนาะพยาธิประจำตัวนี่
โดย โดย
อ่า
โดย
แต่เพิ่นกินยาอยู่แล้วคือมื้อนี้
อันขาดยาแล้ว
ขาดยาบ่เพิ่นเป็นแน่ๆมันขาดยา
แม่นคันแบบขึ้นแล้วต้องขาดยาแล้วต้องขึ้นโดยื
อ ม
แบบว่ายาเอื้อยหันยังอยู่แต่ ก็ยังบ่หลายมื้อบัดยาเพิ่นเบิดก่อนเพราะว่าเพิ่นได้กิน
อ่า
อยู่มันมีอยู่สองเวลา
โน่
เอื้อยแบบมีไปกินตอนเช้า แล้วมันจะหมดเกาะหลังอันนั้นเนาะ
อื
แล้วมันบ่ตรงกัน
ม มันบ่ตรงกันเนาะ
แล้วยาเพิ่นบัดโดยหมดก่อน ว่าเอื้อยสิไปเอื้อยกะ ไปหลายเทื่อแล้วก็
ถ้าว่า
บ่มีงบแล้วเนาะ
อืมถ้าว่าเรื่องไปต่อยานี่ก็แม่นแบบ ทั้งของเอื้อยแน่ของแม่ตู้แน่เนาะมาพร้อมกันเลย
ไม่ตู้เลย แม่ถ้าแบบน้องมีเพิ่นก็ ต่อให้ถ้าบ่มีก็เอื้อยมีเอื้อยก็ต่อให้เพิ่นแต่แบบส่วนหลายน้องหาบ่มีเพราะว่าตอนนี้มัน
อื ม
เรื่องข้าวน้ำเพิ่น
แม่น
เลยเพิ่นบ่มีข้าวน้ำ
อืมบ่จักข้าวน้ำแน่พี่น้องเนาะจักคือจักยากินแน่บัดนี้
เลย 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 แม่น
อ่าหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
เลย หลายอย่างเลย
แต่ว่า
เลย
มื้อนี้ทางเงินบ่จิตเพิ่นซื้อผ้ายางมาให้แล้วบ่
แม่น เพิ่นซื้อผ้ายางมาให้
อืมนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันสินั่นทั่วกันอยู่บ่จ๊ะ
เลย จังว่าแล้วเนาะ
จักจักเม็ดเนาะ
โดยให้เอื้อยก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
แบบของน้องน้องหัน มันมีลายสั้นนะพวกน้องนงอะไรซื้อมาให้อะนะเอื้อยก็มีอยู่แต่แบบมุงบนแบบมุงไฟแน่
แม่นเนาะ ขังไว้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ข้างนี่มันแบบยันมันพระทางหัวแน่นะก็แบบ เฮ็ดอันนั้นแนวข้างแน่แล้วมันเลยมีชั้นเดียว
แม่
พอลมมาแห้งกับแบบขาดไปเลยโดย
<laughs>
บายดีไอ้นี่ลูกไหม
เออเอา
โอ้โอ้ล้ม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 บัดนี้ล้ม
หมื่นจ้ะพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยโอ้ยเนาะ อันนี้ตื่นอยู่บ่เมื่อคืนนี่เพิ่นอันนี้นี่
บ่นอน
นอนเลย
โดยเพิ่นนอนก่อน
อืมแบบชื่อน้ำมือเลยนะเนาะมึงนี่เนาะ
เพราะว่า เด้อเลิกแล้วแปดโมงแล้ว
<laughs>
ก็นอน
แม่นพี่น้องเนาะบ่ตกให้นังไข่ฝนบ่แรงนี่ก็ได้
เลย
แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยคือสิได้มุงแล้วแหละนี่เนาะ
เลย เลย
ถ้าว่าบ่มุงนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นอนบ่ได้แน่นอน
อยู่บ่ได้เรื่องนั้นถ้าว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่นี่ซ้ำ
แม่
อื
มันเพชรเป็นงอกะเลยก็ไปห้อยกองกันอยู่ในทั้งหมาทั้งไก่คือในขอโทษนั่นแหละ
ม <laughs> เลย
เพราะว่าเอาหมามานำอยู่พุ่นก็ฮือไปคือกัน
อืม
หมาน้องเดือนแลนออกไปเอามามันห้องอยู่ คืนนี้นะไก่สองตัวกับกองนอน
อืม
กัน
คือสิแห้งอยู่เนาะฝนเนาะคืนนี้เนาะทางนี้เนาะ
เลย มาแซนโทรมาเอากำลังใจให้เลยก็เอ้ย
แม่น เพราะว่าเห็นน้ำคลิปของบ่แซนเพิ่นแน่เอ่ยเนาะ
เลย แม่น
เออตกใจได้บัดนี้ว่าเบิ่ง
นี่
หลังคาเฮือนของไอ้เวียงเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย เลย
มาเลยปู๊ย
เลย
ออกเบิดแต่ดีเบื้องนี่
เลยออกมาเลยเนอะ คือไปบาทเดียวเลยขัดเป็นมุ่นกระจุยเลยนะแบบมันพลอยนะ
<laughs> แม่น
เลย
เพราะว่ามาสิก่อนก็เออทั้งเอื้อยเพิ่นบอกอยู่เป็นฮู้ป้องอยู่พี่น้องเลยเนาะ
แม่
<laughs> พยางก็ได้
เลยเอ้ยก็เอาแนวมาสาไว้อยู่มันบ่อยู่บัดนี้นะเลย
บ่อยู่เนาะ คันว่ามันสิไปเฮ็ดได้ก็บ่อยู่นะพี่น้องเอ้ย
แม่
จีกขาดไปเบิด
จีเลย แต่มันว่างานพลอยเขาตากแดดตากลม
แม่น แต่ว่าทั้งเอื้อยนี่ก็คือสิเมื่อ อ่าเยี่ยมทั้งมีตู้บ่มื้อนี้
แม่
ถ้าน้องเดือนเพิ่นมาบ่
โดยทางเดือนมา
อื
โดย
ม
ว่าอันแบบนัดกระโตเพิ่นน่ะบ่บ่แบบบ่จอยบ่พร้อมมาได้แบบมันบวมหั้นนะเนาะ
บวม
โดยมันบวมบ่จอยแต่แบบเพิ่นหันอาการเพิ่นน่ะเพิ่นสิเมื่อยแล้วก็
อืม
เพิ่นว่าง่ายๆเพิ่นขาดเลือดน่ะนะแบบแต่ปีก่อนๆน่ะก็ได้เติมอยู่ทงนึง
โอ
แล้วบัด้นี้ก็เอ้ยก็เงินคำนำแก้วก็บ่มีเติมให้เพิ่น ไปเติมแล้วถุงหนึ่งนะแบบเพิ่นกำหนดให้เติมสองถุง
อืม
โดย
เลือดบ่พอแน่เนาะ
แม่นเลือดบ่พอเอื้อยเติมให้เพิ่นแล้วได้ถุงหนึ่ง โดย
แต่ยังขาดอีกถุงหนึ่ง
แม่นเพิ่นให้เติมกำหนดสอง
อื ม
แล้วมันจะเฮ็ดให้ความดันขึ้นเมื่อยอันนี้เนาะ
โรคความดันเนาะ
โดย โดยเบาหวานนำ
เบาหวานพร้อมพี่น้องเอ้ย
โดย มีหลายแนว
คนนั้นอายุจักปีก็ไม่ตู้เพิ่น
อันนี้ตู้นะประมาณอันน่ะห้าสิบแปดเนี่ย
ห้าสิบแปดปีพี่น้องเอ้ย
โดย โดย สิฮอดหกสิบแล้วล่ะน้อง
เอ อ แต่ว่าอันร่างกายของเพิ่นนี่เป็นคนบ่ได้เอ้ยแบบตุ้ยบ่หรือว่า
แม่นมันสิเป็นแบบเป็นคนตุ้ยแต่ครั้งแรกเป็นคนตุ้ย โดยครั้งแรกเป็นเป็นคนตุ้ยได้
เออ เป็นคนตุ้ยแต่ว่าเพิ่มความบวมมาอีก
แม่นเพิ่มความบวนมาอะไรแบบมันก็คือแบบร่างกายเพิ่นบ่จอยได้
อ่า
แต่ก็แบบเพิ่นบ่แข็งแรง
โรคเบาหวานแน่เนาะ
โดย โดย โดย
ไผน่ะน้องเดือนบ่
แม่นบ่มาเลยบ่
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อนเออแม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแล้ว อ่าแต่
โดย
แต่ก็เพิ่นอันหักกานักช่วงนี้บ่มื้อนี้บ่หรือว่าจังได
แม่น แบบเพิ่นเมื่อยนะ
เอ อ
เพิ่นเมื่อยแล้วก็แบบหันใจฟืดว่าหน้าตาเพิ่นก็บวมบ่เห็นหง โดย เห็นหงเห็นความ
ทางน้องเดือนเพิ่นไปอัน อ่าซื้อยาเนาะยาหยอดตา
โดยซื้อยาหยอดตาแล้วก็ไปถามเมืองว่าแถวเมืองอาจจะพอนั้นมียาเบาหวานบ่นะ
อื ม
แต่พอถามเพิ่นว่าบ่มีว่ะ มันบ่มียาเบาหวานนะเพราะว่าเมืองอยู่เมืองเฮาเองนี่มัน
ทางทางน้องเพิ่นไปซื้ออยู่คลินิกบ่หรือว่าจังไดเอ๊ะ
เด็ก อันน่ะอยู่ห้องหมอเนาะคลินิกบ่มีโดย
โรงหมอเลย อื
ไปถามอยู่ห้องหมอก็บ่มีเพราะว่าอยู่สวรรค์แบบรถล่างก็บ่ไปแบบว่าเฮาก็ต้อง
ม
งบแพงแน่นะนี่เราขี่รถไถไปก็ได้
แม่น
แล้วบ่มีแล้วก็ต้องได้ไปพรุ่งนี้แหละ
อืม
เราก็อยากกินข้าวบ่บัดนี้
อยากกินข้าวบ่
จักแหละ
ยังได้เอาอันนั้นมากินกับหยังบัดนี้
จัก เพิ่นสิเอาหยังจับอ่ะขอบัดนี้อ่ะจับ
<laughs> อืมพี่น้องเนาะ
กินข้าวบ่ จ้าโอ้โอ้โอ้
ยังอยู่ดอกวะ
อ่ะจ้าด้วย
<laughs> อยากกินข้าวแล้วหมอหน่อยฮะ
กินหน่อไม้เล็กน้อยแล้วกินบ่เป็นหน่อย
เอาเอาเอาก็คือสิไปอัน
เด้อ
ทักทายกับน้องเดือนเพิ่นก่อนเด้อเสียเอ้ยเด้อ
เด้
ก็มีแต่ว่าให้ทั้งเอ้ยเก็บเครื่องเก็บของ
อ เด้อ
อ่ามาเยี่ยมมายามทั้งแม่ตู้เพิ่นแหละเอ้ยเนาะ
เด้อ
ทางน้องเดือนเพิ่นมาเผาแล้วก็ได้
เด้อ
อืม เอาเอาเอ้ยสบายดีก่อนเอาสบายด
โอ้ยสบายด
ีเนาะ
ี
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ทางน้องเดือนเพิ่นคือว่ามาเลย จังใดจังใดเบิ่งเบิ่ง เอาน้องเดือนสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
จังใดเป็นแนวใดคือว่าไปหาหืดหายาเป็นจังได
สบายดีเดี๋ยวอันสบายดีไป
ฮะ
ไปเอายาไม่เท่า
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
อืม ไปอยู่ใช้อันเมืองเลย
อยู่สวรรค์
สวรรค์ผู้
โดย
อืมขี่รถไปไปเนาะ
ขี่รถน้าสาว
รถสาว
โดย
ไปก็ไปบัดนี้
ไปกับ น้าสาว
อืม
น้าสาว เมียน้าบ่าว
อืมเนาะ ไปตั้งแต่เลิกพุ่นหรือว่าไปแต่เช้า
โดย ไปแต่ดึก
แต่เลิกพุ่นพี่น้องเลยเนาะ
โดยแต่เช้า
เพราะว่าอาการ
แต่ห้าโมง
อาการของแม่ตู้เพิ่นเป็นจังได๋ชาชาทางน้องเมื่อเบิ่ง
เหนื่อย
เมื่อย
โดยยังมีพยาธิเบาหวานแล้วอีกแล้ว
เอ อ แต่ว่าแต่เก่าในเพิ่นก็เคยเป็นแห้งซำนี้อยู่บ่
โดย
อืม เพราะว่าอีกอย่างก็เบิดยากินก็แม่นเนาะ
โดยเมื่อเมื่อได้ก็จนว่าบ่อยากรอด
อืม เห็นว่าเพิ่นเป็นมาแห้งนี่แม่น อ่าเกิดสิบ่รอดบ่
โดย
อันนี้แหละพี่น้องเนาะพยาธิพะเยาคนเฮา จักอีหยังอียา จักอันเบาบานเบาหวานแน่แล้วก็ความดันบ่
โดย
อืมก็คืออันมาเปลี่ยนแม่บ่บัดนี้ให้แม่เมื่อ
โดย
<laughs> ให้ทางไอเวียงเพิ่นเมื่อเยี่ยมเมื่อยามพี่น้องเนาะทั้งทั้งแม่เพิ่น อ่าเป็นจังไดเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ห้ามบ่
ทำ
ห้ามอยู่
โดยเปียกหมดเลย
เออพี่น้องเอ้ยขาดเบิดฝุ่นกองปูนอยู่ อืมก็คือมื้อนี้ทางหมอจิตเพิ่นซื้อผ้าตังมาให้อยู่ แต่ว่ามัดมุง
โดย
อืมเอาก็คือสิประมาณนี้แหละน้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งอะไรมื้อนี้เป็นจังไดก็ได้ว่า จังไดก็สิสู้ต่อไปน้องลาเอ้ย
โดย
อ่าสบายดีเนาะ
โดยสบายด
โอีเคเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางหมอคำก็คือสิได้อัน อ่าพุ่นไปพุ่นละบัดนี้ ทางอัน หาทางน้องแหน่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นจังได อืมบ่ได้มาก็ บ่ได้มา เห็นหน้าแต่โดนเป็นจังไดเด้ สาวแหน่นี่เนาะ ฝนตกพี่น้องอะเนาะไปทางไหนก็เปื้อนแห้งขนาดโอ้ ลึกว่า เอาน้องลาสบายดี <laughs> โอ้นอนแล้วพุ่นน่ะเนาะ
โดย
เอาสบายดีน้องไหนสบายดี
สบายดี
อยู่คนเดียวใช่ไหมนี่
โดย
อืมมวยเนาะพี่น้องอยู่สามคนเนาะ <laughs> กับลูกๆเพิ่น เออเนาะ จังไดเมื่อคืนนี่ผลบ่ได้พัดไปบ่
ไป
พัดอยู่ป้าดพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เจ้าไปนอนพี่บ่
บ่
นอนอยู่บ้านเพราะว่าย่าบ่สบาย
ย่าบ่สบาย
โดย
อืมก็อันผู้เดียวกันแล้วว่านี่ กับอันแม่ตู้ของ
บ่อันนี้เป็นแม่ย่าของพ่อเด้
ฮะ แม่ย่าของพ่อ
โดยอันนี้แม่ตู้
เออแม่ตู้
โดยเฮาเอิ้นว่าแม่ตู้
อืม ก็มีแต่คนบ่สบายเนาะ
โดย
อ่าเป็นอีหยังพี่น้องเนาะก็คืออันเพิ่นประมาณจักปีอายุเพิ่น
ก็สำคัญกับแม่ตู้
สำคัญเลย
โดย
เพิ่นเป็นจังไดคือว่าบ่สบายเนาะ
เป็น เป็นกระเพาะ
กระเพาะ
กระเพาะหยังกระเพาะลำไส้
อืม พยาธิพะเยาแต่ละคนเนาะ
โดย แต่ละมื้อก็ไปโรงหมอตลอดไปซักยา
เออ อืมแต่ละมื้อต้องไปซักยาตลอด
โดย แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็พวกพวกแขนลาว
อื
ก็เลยบ่ได้ออกมาหาก็ออกตอน
ม
ตอนค่ำ
อืม แต่ว่าจะหากออกมาผ่านบ่
โดย
อืม ว่าอันฝนตกแต่เช้านี่เนาะ
โดย
หากยุดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางทีมงานเฮาก็พากันแข่งฝนมา อ่าฝนก็ตกแบบนี้นะ หามนำทางมา แต่ว่าทางน้องๆเพิ่นไปทางไหนมื้อนี้
แล้วไปหาขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้
ไปแลกเขา
อื
เอาหน่อไม้แลกเขา
ม หาหน่อไม้แลกข้าวพี่น้องเลยเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮาออกมามื้อนี้จังได้กินข้าวกินน้ำนะบ่กินข้าวเที่ยงนะบ่
โดยกินแล้ว
อืมได้หยังกินมื้อนี้
หน่อไม้คือเก่า
กินหน่อไม้คือเก่า
โดย
<laughs> เพราะว่าบ่ได้เห็นนั่นน้องแหนออกมาหลายมื้อเลยเด้อพี่น้องมาแต่ละเทื่อก็
อยู่เขาแม่ย่าแล้วก็กับ
อื ม
ค่อยก็เจ็บคอก็เลยออกกับบ่ม่วนปานใดก็เลย ไม่ออก
บ่ม่วนนำกระตนกระโต
โดยเจ็บคอ
อืมเจ็บคอ
โดยกลืนเขาบ่ได้
เป็นเป็นจังได
แบบ มันเจ็บแล้วก็ร้อนพร้อม
อื
กลืนกลืนเข้าก็บ่ได้
ม กินข้าวก็ยาก
โดยอัน
อืม
มีแต่ต้มเอา
บ่แม่น กินก้างปลาคาคอจ้ะ
บ่
เออ
บ่ได้กางหยัง
แต่ว่าเวลากินข้าวนี่ทางนั้นน้องต้มเอา
โดยต้มเอา
อืม
ถ้ากินบ่เผ็ดก็บ่ได้
กินเผ็ดก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้ากินเผ็ดแล้วก็มันร้อนแล้วก็แสบอีก
เออแต่ว่าทางนั้นน้องได้ไปกวดไปเบิ่งอยู่บ่เป็นจังได
บ่ได้ไปกวดมีแต่ซื้อยาเอา
เออกินยาหยังบัดนี้แก้ปวด
<laughs> ยาดีเจ็บคอ
เออยาดีเจ็บคอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อยากไข้อยู่บ่
ว่าไข้ก็บ่ได้ไข้
ว่าไข้ก็บ่ไข้
น้องก็อกอยู่ของมัน
อื
จะว่าจะเห็นอะไร
ม เดี๋ยวนี้น่ะเป็นจังไดซะน้องเจ็บอยู่บ่หรือว่าจังได
โดยก็เจ็บ
ยังเคืองอยู่
โดย
อืมเป็น
เวลากลืนน้ำลายก็จะไม่อยากลง
อืม
เจ็บ
เป็นได้จักมื้อแล้ว
เป็นทิศเลย
เป็นทิศแล้ว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้สาเหตุเลยนะว่า อ่า เป็นญ้อนหยังเนาะ
โดย แบบถ้าสมมุติว่าไปกวดก็ย้านมัน
อ่า
เป็นอันนั้นอันนี้แล้ว ก็ คิดใส่พ่อแม่บ่มีหั้นนะ
ถ้าว่าไปกวดย้านรู้อาการมันเลยโอ้เนาะ
โดยโดย
คิดเบิ่งกันทั้งพ่อทั้งแม่โอ้บ่มีเงินไปรักษาบัดนี้
โดย แล้วก็พ่อแม่ก็ บ่สบายคือกันนี่อือทุกข์อยู่แม่ย่าอีกแล้วก็ ไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังเทียนบ่แล้วก็ ดอกไม้ก็เพิ่นว่าว่า น้องเฮ็ดมาทวง เฮ็ดกินข้าว
ฮะ
ข้าวแจก มันบ่ได้เฮ็ดบุญใส่อยู่
โอ้น้อง
โดยน้องคอยนี่เพิ่นเสียแต่เฮิงเลยเสีย
โอ้ อืมก็คือน้อง
เสียประมาณสามปีเลย
เพิ่นเป็นหยังก็
เราผูกคอตาย
ผูกคอตาย
โดย
เออน้องที่ว่าเสียชีวิตไปนะเพิ่นมาถามหากิน
โดย โดย
อ่าฮีดบ่แบบนี้บ่
เข้า
กินข้าว
โดย
อืมพี่น้องเนาะจากที่ว่าทางนั้น อ่าครอบครัวได้พาครอบครัวไปเบิ่ง อ่าน้ำดอกไม้ดอกตอกบ่
โดย
ทางหมอเพิ่นว่าทางอันน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแต่ผู้ชายบ่คือผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายเอาผู้ผู้หญิงบอกว่าเธอ
ผู้ชาย ผู้หญิง อื
ผู้หญิง เราใหญ่แล้วไปจนไปหาเห็นงานเลย
ม บ่
เวียงก็ไปสองสามเทื่อเลย
เออทางนั้นบ่าวคำคิดว่ามีแต่อัน น้องแหนแล้วก็น้องนงนี่ได้แล้วก็น้องผู้น้อยนั่นได้
มีอีก
มีอีกผู้หนึ่งบ่
หนึ่งโดยแต่น้องก็บ่ได้เว้าเพราะว่าเราเสียไปแล้วเด้
อืม แบบอันเพิ่นเป็นจั่งใดน้องล่ะ อ่าเพิ่นจังคิดสั้นแนวนั้นนะ
อันนี้ ข้อยก็บ่ฮู้เพราะว่าเราบ่ได้บอกหยัง
เคย บ่ฮู้เลย
เราไปเลยไปก็เราบ่ได้บอก
ยินว่าผิดใจผิดหยังซี้บ่ได้มีบ่มื้อที่ว่าเกิดเหตุ มื้อมื้อที่ว่าเกิดเหตุหั้นนะ
ก็บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยบ่ฮู้สาเหตุเลย
โดย
โอ้
แบบเกิบเราก็เราอยู่อะไรเป็นระเบียบ
เพิ่นผูกอยู่ไสเกาะ
อยู่เรือน
อยู่เรือนเลย
โดย
อืม
ตารางเรือนเลย
ตารางเรือนเลย
โดย
แบบคนบ่ได้เห็นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ เขาเจ้าไปบุญอยู่เขาเจ้าว่าบ่เห็น
อืม บัดมื้อที่ว่าทางอันครอบครัวเห็นนี่ เป็นตอนเว็นบ่คือกลางคืนเนาะ
น้องนั่นแหละน้องน้องให้เห็น
น้องนง
โดยเป็นตอนเช้า
ตอนเช้า โอ
โดย้ เพิ่นคิดว่าเอื้อยน่ะยืนอยู่แต่เราไปถามเบิ่งกะ <laughs> เราอันนั้นแหละ
เสียแล้ว
โดย นางน้องก็จนว่าบ่ฮู้จักสิเฮ็ดแนวใดเราน้อยๆอยู่นะทำท้องอยู่
เนาะ เอื้อยของน้องนง ผู้ผู้ที่ว่าใกล้เจ้าบ่
โดย โดย
อื
ไก่
ม
น้องผู้ชายอีก
มีอันน้องชายอีก
มี
อืม คิดสั้นไปเนาะพี่น้องแต่ว่าคือคุมื้อนี้เนาะอ่าย้อนว่าสาเหตุที่ว่าอ่าครอบครัว
โดย
เจ็บมันเป็นเดี๋ยวนี้ก็คืออันทางน้องเพิ่นถามหากินข้าว
โดย
อื
กินข้าวแจก
ม ข้าวแจกพี่น้องเอ้ยฮอดสามปีแล้วบ่
หมดแล้ว
อืม
สี่ปีสิมานี่
โอ้เพราะว่าคนตายแม่นนี่ก็เจ้าให้อันเฮ็ดบุญนี่สามปีจังเฮ็ดบุญได้เนาะ โอ้ให้แล้วพี่น้องทางนั้นให้แล้ว
เราตื่นแต่นอน
เพิ่นนอนแต่ดนน่ะบ่
โดย
หาก็นอนนี่บ่
นอนแต่ดน
นอนแต่ดนน่ะตื่น อืม <laughs> เด็กน้อยพี่น้องเลยเนาะ อ่าปกตินี่คนตายไม่แห้งนี่เพิ่นว่าสามปีจังแจกข้าวเนาะ
โดย
แต่ว่าฮอดสามปีจะเข้าสี่ปีเลยพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าถ้าว่าสิเฮ็ดก็บ่มีเงินแล้วก็บ่มีข้าวกินอีก
อื ม
บ่มีข้าวเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดบุญเนี่ยบ่แม่นง่ายเด้อเนาะต้องใช้หลายแนว
แม่นแม่นแม่น ต้องงบพี่น้องเอ้ยแนวกิน
แนวกินอีกอะไรก็ข้าวอีก
จักคนมาอยู่มาดินมาหัวนำ
อันนี้ก็ โดยนางน้องก็ว่าหมดเดือนเดือนนี้กันเราว่าสิไปเฮ็ดงาน
อืม
พวงไปเฮ็ดงานแล้วก็ห่มข้าวกินแน่แล้วก็ เอาไว้เงินเฮ็ด
เฮ็ด
นำ เอื้อยเพิ่นอีก
เฮ็ดบุญบ่
โดยเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญนี่มันก็บ่ได้ ธรรมดาได้เนาะ
โดย
จักกันหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเด้อ พุ่นแหละบัดมีเงินมีคำพุ่นแหละเนาะจัง
โดย
มีแต่ว่าเฮ็ด อ่าให้เพิ่น
โดย
เพิ่นถามหากินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ากายแหละกายสามปีแล้ว
โดย มันชินเลย
อืม
คนนั้นว่าสามปีอันนี้บ่
อืม
ไกลเลย
กายแล้วพี่น้องเอ้ย
ไกลแล้วก็เพิ่นทวงมานี่กะ
กายสามปีเลยเพิ่นท้วงบัด
โดยทวงน้ำพ่อแล้วก็
อืม
น้ำยาพร้อม ยากับพวกเช้านี่ พวกแหง
เออ แบบว่ามื้อแรกเลยมื้อแบบค่าที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนี่ นอนอยู่เรือนบ่ได้มีเสียงหยังบ่
บ่เพราะว่าน้องนั้นยังอยู่เฮือนพัวอยู่ตอนนั้น
เออช่วงนั้นหั้นบ่
โดยช่วงนั้น น้องยังอยู่เฮือนพัวอยู่
เออ
น้องๆอยู่กับ ผู้หน่อยนี่แล้วก็น้องบ้องฮะ
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่บ่ได้มี
ใช่
อันเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยบ่ ยังว่าเสียงก๊อกๆแก๊ก
เราก็บ่ฮู้จักเองนะ เราบ่ฮู้จักหยัง
ๆเด็กน้อยเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดย ว่าเราขึ้นเบิ่งนั่งแล้วก็เราก็นอนเลย
อื ม
แจ้งแล้วแจ้งมาแล้วก็ มันก็ถามอ้าวยังคือเออคือว่าบ่นึกเขาอ่ะแล้วลงเบิ่งอยู่ตารางก็เสียแล้ว
แบบผูกอยู่คือตารางเรือนเลย
โดยอยู่ตาราง
อืม
ไปก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเราเฮ็ดแบบนั้น
แบบบ่ฮู้สาเหตุเด้เนาะแบบคิดทางสั้นเลยพี่น้องเลยเนาะ
โดย โดย
เอาก็มีแต่ว่า อ่า เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวของอ่าน้องแหนเพิ่นและพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่ามีเงินมีคำหาเงินหางานเพิ่นแหละได้เงินได้คำ จังเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้เพิ่น
โดย
อืม มื้อนี้ทางบ่าวมาก็บ่ได้มีของฝากของต้อนถ้ามีแต่สิเอาเงินให้ทั้งอ่าน้องแหนไว้ซื้อข้าวต้มขนมเด้อให้ลูกเด้อ
โดย
ลูกกิน ทางหมอคำก็สิเอาเงินให้ทั้งน้องเหมือนกันพี่น้องเลยเนาะ อืมอ่ะ
ขอบใจเด้อ
อ่าไปซื้อขนมข้าวต้มขนมให้ลูก อืมก็คือตอนแรกยังสิเข้าบ้านอยู่บ่
โดยก็เข้าเพราะว่ายากยังบ่ดีอยู่
อืม เมื่อเผาหญ้าพี่น้องเลยเนาะ
เมื่อเข้า โดยเมื่อเข้ายากก่อน
เนี่ย คิดว่าโอ้ ทางเฮือนในเวียงเพิ่นนี่ไปเบิดเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าทางข้างนั้นก็ไปคือกันเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเอาเอาน้องสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายด เนาะ
ี
อันสิพาพี่พี่น้องเพิ่นไปเลาะเบิ่งเนาะหั่นก่อนเด้อ
โดย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่า เฮือนของ อ่าน้องๆนี่แน่นกว่าทั้งของไอ้เวียงเพิ่นเนาะ
ช่องสั่นเลยนี่
สองชั้นเนาะ
โดย
อืมพี่น้องผู้ น่ะแม่นละดี แต่ว่าทางนี้นี่ ออกแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางนั้น น้องๆเพิ่นบ่ได้นอนอยู่นี่ดอกมื้อนี้เนาะมีแต่เขาไปนอนอยู่เฮือน ทางน้องๆนี่ก็คือตอนแลงพุ่นเลยเนาะ
โดย
อ่ามา เพราะว่าผ่านทางมาก็เห็นอยู่น้องเลยเนาะเพิ่นไปขับรถไถไปขี่รถไถไป
แล้วมือค้ำตลอด
อืม สงสัยพุ่นแหละ อ่าค่ำพุ่นแหละมา ไกลเด้เพื่อสิฮอดเนาะตลาดเชโน
โดย
เพิ่นว่ามาตั้งแต่สามโมงเช้าพุ่นพุ่นนะ <laughs> เอาเอาโอเคเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องในทางมาค้ำก็ได้เนาะมาเยี่ยมมายามทางน้องๆเพิ่น อ่าบ่ได้มาแต่ดนนะ ก็ถือว่าโอ้เนาะครอบครัวของเพิ่นก็ อ่ามีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นเพิ่นว่าทางน้องแหน่ก็ได้ อ่ามีแต่ว่าทาง น้องของผู้เสียชีวิตไปแต่เพิ่นว่ามาถามหาข้าวกินพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าสามปีแล้วบ่ได้เฮ็ดข้าวแจกบ่ได้เฮ็ดบุญ ก็เลยมาถามหาข้าวหาน้ำกิน เนาะก็มีแต่ว่า อ่ามีเงินมีคำเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้ อ่าเฮ็ดได้ซะเนาะ คนเฮามันก็บ่มีนะพี่น้องเลย อ่าลำพังที่หาอยู่หากิน อ่าไปมื้อๆก็ยังลำบากแล้วนะ ก็มีแต่ว่าพุ่นแหละ อ่าตั้งหลักตั้งฐานได้เก็บเงินเก็บคำ อ่าได้พุ่นละสิอัน เฮ็ดแจกให้เพิ่นว่า เอาโอเคอย่าเนาะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นและพี่น้องทางบ่คำก็ได้เนาะคือสิประมาณนี้เด้อจังไดก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเลย บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี